ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ นี่ไปเป็นแถม19,000โอ้ย19,000นี่สุดๆไปเลย อยากลิงก์เกมนี้ดีอย่างนี้ก็เข้ามาคลิกกลางไล่ลิงก์เว้ยลิงก์อยู่ใต้คอม
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วก็หลี่เกี่ยวฮวด Channel วันนี้ก็มาในเกมสาวทำกันเว้ยเฮ้ย มาวันนี้แอดมินจะว่ายังไงมาจัดกันเลยมาวันนี้ Treasure of Aztec ก็บอกแล้วว่าสาวทำกลางหลังแตกแสงมินผมมาเองกับมือมายังไงดอกนี้มามือนี่งบน้อยน้อยก็ลิงก์กันได้สนใจก็ไปสมัครกันได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเลยทีเดียวมา50 บาทมาขอเพิ่มเบรกสักนิดสักหน่อยมาค่อยๆสะสมกลางไป อึบ มาดิ มาดิมาดิ นี่เก็บกลางไปเรื่อยๆเก็บกลางไปเรื่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆมาขอออโต้ไปเลยจัดกันไป มาดิมาอึบอึบอึบโอ้โหเกลือรัวๆเลยเกลือรัวๆเลยโอ้โหแม่งเงียบเลยมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเลยโอ้โหแม่งเบรกเยอะแม่งเลยไม่ค่อยเข้าอย่างไงนี่มาดิดอกแรกมาแล้ว40 บาทมาอีกนั่นแหละจุจู่ของว่าวินมาแล้วนี่ไปเป็นหน้ากระดานกันเลยสุดยอดไปเลย นั่งแหละ100 บาทสวยไปอีก มาคูณกันมาเรื่อยๆเลยนั่นแหละ12,000โอ้ สุดๆไปเลยเป็นยังไงล่ะบอกแล้วแอดมินแม่นขนาดไหนรู้กันหรือยังรู้ลิกแอดมินของหลี่เกี่ยวฮวดหรือยัง ไปสมัครกันนะแนะนำกันเลยแตกกันแบบนี้กันเลยนะ ดูแตกกันสีแม่มือสีเลี้ยวมาเดียวขอเบ็ดเพิ่มเป็น100เลยดูสิมาอีกไหมมาอีกไหมมาตังมันเหลือครับทำยังไงไล่เอาไอ้แตกไปดีจัดชุดใหญ่ไฟกาพริกกันไปเลย มาสีม่วงมาไหม มาเอาดีวินมาเชื่อมแล้วสีม่วง นั่นแหละ1,900ยังไงไปกันต่อดิ ต้องแบบนั้นดีวะ <laughs> ไปสนุกขำขังกันไปค่อยๆเบ็ดค่อยๆเล่นกันไปหนีเก็บไปทีละนิดละน้อยนี่แตกกันไปยาวๆแบบนี้กันเลย นั่งแหละแตกไปอีกแล้ว640มาไหมนั่นแหละ1,100ยังไงสีเขียวมาไหมนี่ไปเป็นแถม19,000โอ้ย19,000นี่สุดๆไปเลย อยากเล่นเกมลีๆอย่างนี้ก็เข้ามาคลิกกลางไล่ลิงก์เว้ยลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์กลางเรียบร้อยเลยนะฝากกลางด้วยเอาเลี้ยวแม่ bet 100เอาตังเริ่มถอยหลังเลยใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยไปครบ40,000ลีวะขอไม่มากเกินไปใช่ไหม <laughs> หมานี่แตบเป็นแถบนี่เอามาแล้วมาแล้วยังไงปั๊บโอ้ย200มายังไงคุณนกบูยดี40,000กว่าบาทกลางเลยทีเดียวจากกลางไปแบบจุกๆแต่ใครสนใจก็มาเล่นกลางไล่นะ แล้ววันนี้ก็แตกกลางไปที่เรียบร้อยเว้ย มาขออีกสักนิดสักหน่อยอึบอึบ แหมยังไงวะมาดิมาดิมาดิเอ้ยหมาเอ๊บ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  เอ๊บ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 แหมไม่เข้ากลางเลยเว้ยแม่งเริ่มเกลือแล้วสงสัยจะแตกใจกลางไปแล้วหรือเปล่าวะเอาแหละแม่งหมุนไม่เข้าเลย เอาลูกเอายังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดมาขออีก10ไม้สุดท้ายยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่หยุดยังไปกันต่ออีกยังไม่หยุดนี่โลภมากลาบเยอะเว้ยแต่แบบดีเจ้าวัวแม่งเอาครบ40,000มึงเริ่มนี่แม่งวัวลาบเดียว มาตามมันแปดโอ้ยเลยกำลังมา เรียบร้อยกลางไปพอเลี้ยวพอเลี้ยวพอเลี้ยว พอไหมพอไหม พอไหมจะพอไหมยังไม่พอนี่ขออีก2 1 0นี่ทิ้งท้ายทิ้งท้ายพอเลี้ยวจริงๆพอเลี้ยวจริงๆเกมหน้าเป็นเกมอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะติดตามกันไว้มีโปรโมชั่นดีๆมาให้ด้วยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ